กลับมาอีกครั้งกับรายการที่ง่ายๆ และก็น่ารักน่ารักครับอบอุ่นใจกับหาเกมเล่นกับเพื่อน วันนี้เกมที่จะมาแนะนำบอกเลยว่าเป็นเกมที่ทำให้คุณสามารถ roleplay เป็นโจรสลัดเบียวๆได้โดยที่ไม่มีใครว่า เพราะว่าในเกมมันก็ทำแม่งทุกคนเวลาเล่นนะครับ เกมนี้ดูภายนอกเหมือนจะเล่นยากแล้วก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมาก แต่ถ้าได้มาสัมผัสจริงผมบอกได้เลยว่าสนุกและฮาเป็นอย่างมาก แถมเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือหาเกมเล่นกับเพื่อน Sea of Thieves เกม Sea of Thieves เป็นเกม เอฟ พี เอส Adventure ในธีมโจรสลัดงดนะครับโจรสลัดเนาะที่มีการเล่นหลักๆเลยก็คือบนดินและในน้ำ บนดินก็ตามสไตล์ครับต่อสู้หาสมบัติไขปริศนา blah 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 ส่วนในน้ำก็คือการเดินเรือ หมายถึงบนน้ำนะครับ รับประกันคุณภาพโดยทีมพัฒนาเกมสัญชาติสหราชอาณาจักรอย่าง Rare Limited ที่เข้ามาสู่อ้อมอกของ Microsoft ตั้งแต่ปี สองพันสอง และปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในสตูดิโอของทาง Xbox Game Studio อีกด้วย Rareware นั้นเคยพัฒนาเกมยุคเก่าชื่อดังมามากมายอย่าง GoldenEye ดับเบิลโอเซเว่น หรือ Donkey Kong หกสิบสี่ Sea of Thieves พัฒนาขึ้นมาโดยจากไอเดียของเกม พี ซี หลายเกมอย่างเช่น EVE Online DayZ และ Rust ที่หลายเกมที่ว่ามานี้ชูจุดเด่นของทางด้านการดำเนินเรื่องของตัวเองจริงๆ คือตัวเอกก็คือคุณนั่นแหละครับคนที่อยู่ในกระจกนั่นแหละ และที่สำคัญคือมันคาดเดาอะไรไม่ได้ตอนเล่นเลยจนสุดท้ายแล้วทีมงานก็เลยเลือกธีมโจรสลัดที่รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ธีมโจรสลัดล่าขุมทรัพย์อย่าง The Goonies ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หรือจะเป็น Pirates of the Caribbean ที่โด่งดังในปัจจุบัน ตัวเกมวางจำหน่ายในปี สองพันสิบแปด โดยเป็น Exclusive ให้กับเครื่องเล่นเกม Xbox และ พี ซี บนระบบปฏิบัติการอย่าง Windows เท่านั้น และอัปเดตต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน แถมมีภาษาไทยเต็มรูปแบบอีกด้วย ข้อมูลเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาฟังผมสาธยายเกมนี้กันดีกว่า ต้องยอมรับเลยว่าผมไม่เคยแตะเกมนี้มาก่อนแม้แต่ครั้งเดียวแค่เคยจริงๆก็จะมีเพียงแต่ได้ยินสรรพคุณของเกมนี้ผ่านมาทางสื่อต่างๆมากมาย หรือแม้แต่วิดีโอที่เป็นไวรัลไปทั่วโลกอย่าง Captain Look
Yeah, yeah? Oh, fuck! No, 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 no! No!
ทำให้ผมค่อนข้างรู้สึกดีกับทางเกม Sea of Thieves เป็นพิเศษ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสในการเล่นจริงๆสักทีจนไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสไปเล่นเกมกับคุณดอมผู้บริหารของทาง Xbox ถ้าใครจำได้จากวิดีโอที่เราไปสัมภาษณ์คุณดอมมานั่นนะครับ ในโอกาสนั้นผมได้มีโอกาสเล่นไปพร้อมกันกับทางอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นๆรวมทีมกันไปออกทะเลและแปลงร่างเป็นโจรสลัดสุดมัน มันทำให้ผมแอบอมยิ้มให้กับเกมนี้เลยก็ว่าได้จนแบบต้องตามไปสมัครสมาชิกของ พี ซี Game Pass เพื่อโหลดเกมนี้ และแน่นอนครับนำกลับมาเล่นกับเพื่อนๆและทีมงานของผมเลยทีเดียว เกม Sea of Thieves การเล่นมันไม่มีอะไรมากครับ ถ้าพูดแบบง่ายๆเลยก็คือ รับ quest ทำ quest ส่ง quest รับเงิน เอาไปแต่งเรือ แต่งตัว แต่รายละเอียดใน quest นั้นจะออกมาแบบอย่างสร้างสรรค์ อย่างการหาสมบัติเมื่อเรารับ quest มาเราก็ต้องเปิดดูแผนที่ที่ได้มา บางทีมันก็เป็นรูปเกาะพร้อมทั้งระบุสถานที่ที่ฝังสมบัติเอาไว้ บางทีมันอาจจะเป็นคำใบ้ให้ทำทีละบรรทัด ไปที่เกาะนู้นหาจุดนี้เดินไปทางทิศไหนกี่ก้าวเป็นต้น ซึ่งผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ตัวเกมเป็นภาษาไทยที่แปลออกมาได้ดีเลยทีเดียว แต่อาจจะต้องจับ pattern การอ่านคำใบ้สักหน่อยแล้วก็จะอาจจะหาง่ายขึ้นครับ อาจจะนะอาจจะ ทีนี้เมื่อได้สมบัติขึ้นมาก็ต้องยกขึ้นเรือกลับไปขาย แล้วก็เอาตังมาผลาญกันตามวิถีโจรสลัด quest ที่สองแบบก็คือนักล่าและส่งของ ซึ่งการทำก็จะคล้ายๆกับการหาสมบัติเลยก็คือ การเปิดคำใบ้ขึ้นมาก็จะบอกเราว่าเราควรจะทำอะไร นี่ยังไม่รวมไปถึงการล่าสัตว์แบบเบิ่มๆอย่างพวกเมกาโลดอนหรือว่าคราเคนไหนจะมี quest เนื้อเรื่องที่เป็นตัวเกมไป collab กับ Pirates of the Caribbean เอาแจ็คสเปโร่มาอยู่ในเกมอีกด้วย หรือจะเป็น quest ที่เก็บได้ตามขวดที่วางอยู่ตามเกาะหรือไม่ก็ drop จากหัวหน้าโครงกระดูกอีกมากมายให้ได้สำรวจกัน ทุก quest ทุกการเดินทางต้องใช้เรือสำหรับเกมนี้ครับ เรือในเกมนี้มี สาม แบบ คืออย่างแรก Sloop หรือมันก็คือเรือเล็กเอาไว้สำหรับเล่นโซโล่หรือว่าเล่นกับเพื่อน สองคน Brigantine หรือเรือขนาดกลางสำหรับเล่น สองถึงสาม คน และ Galleon ที่เป็นเรือขนาดใหญ่ที่สุดสำหรับเล่น สามถึงสี่ คนเต็มอัตราศึก ซึ่งเราสามารถแต่งเรือได้โดยการที่ซื้อของที่ท่าเรือ หรือจะเติมเงินในเกมซื้อเอาก็ได้ครับ แต่เป็นแค่ลายแฟชั่นเฉยๆ ผมรับประกันได้เลยว่าไม่มีค่าของ stat เรือของเราเพิ่มแต่อย่างใด การเดินเรือหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันยุ่งยาก ซึ่งเอาจริงๆ ถ้ามาเล่นแรกๆก็อาจจะคิดอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพวกเราเวลาเล่นก็งงกันเหมือนกัน แต่พอจับวิธีการบังคับเรือได้แล้วก็สบายๆครับ ถึงแม้จะยังจอดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เนาะ
ชนไหมเนี่ย
ชนดิเฮียร้อยเฮียอะไร
มูบอยปล่อย
ชนเฮียอะไรร้อยเฮียอะไรช้น
โอ ย
มันไม่พ้นมันไม่พ้น
โอ้โคตรพ่อโคตรแม่ตัว
อือ
ไอ้เฮียกูบอกเลย
Impact everyone เตรียมทิ้งสมอเรือไอ้เหี้ยเบรกเบรกเบรก
อุ้ย
เราต้องคอยดึงสมอหรือปล่อยเพื่อจอด การดึงใบเรือหรือบังคับทิศทางของใบเรือให้รับลมเพื่อการเดินทางที่รวดเร็วขึ้น พร้อมทั้งมีปืนใหญ่เอาไว้ใช้ยิงต่อสู้ไม่ว่าจะกับเรือชาวบ้านหรือว่าจะเรือโครงกระดูกได้เหมือนกันครับ มีการต่อสู้ก็ต้องมีการจมถูกไหมครับ ถ้าเรือเราถูกยิงหรือไปชนหินเกยตื้นก็จะเกิด damage กับเรือทำให้เรือมีรูและน้ำทะเลก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆ จนเรือจมได้ วิธีการซ่อมก็คือเอาไม้ไปปิดนั่นแหละครับ และที่เหลือก็คือใช้ถังน้ำวิทน้ำออก ซึ่งพวกไม้หรือทรัพยากรในเรือก็หมดไปด้วยได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแวะตามเกาะแล้วก็ไปฟาร์มของตามถังกลับขึ้นเรือมาด้วย ใครไปรู้ครับมันอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้ทุกเมื่อ อย่างเช่นคุณดันเดินเรือของคุณไปเจอเขตภูเขาไฟที่มันปะทุอยู่แล้วมันอาจจะระเบิดเรือได้โดยที่ไม่รู้ตัว การเดินเรือของเกมนี้ไม่มี minimap บอกว่าเราอยู่ตรงไหนเลยครับ เราต้องเดินไปดูที่แผนที่ที่ห้องแผนที่อย่างเดียว และใช้เข็มทิศในการเดินทางไปยังเกาะต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับ ที่สามารถดึงความเป็นเบียวโจรสลัดของคุณและเพื่อนๆออกมาได้
Hello.
มึงต้องไง
Hi.
การทำงานเป็นทีมเวิร์กเนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆในเกมนี้ คนหนึงอาจจะบังคับเรือ คนหนึงดูแผนที่ คนหนึงอาจจะยืนบอกทิศทางหน้าเรือเป็นต้น บางคนอาจจะทำอาหารอยู่ใต้เรือก็ได้ แต่ก็อย่าลืมเอาอาหารออกจากเตานะครับ เพราะไม่งั้นไฟไหม้ได้ วิธีโจรสลัดมันต้องทำอะไรครับ ปล้นครับ ด้วยความที่ว่าตัวเกมเป็นแบบ พี วี พี วี อี ที่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่เนี่ย เราก็มีโอกาสไปเจอกับเรือผู้เล่น หรือกลุ่มผู้เล่นคนอื่นๆที่แล่นไปมาได้ด้วย ตรงนี้ย้อนกลับไปที่ทางเกมได้รับแรงบันดาลใจที่สร้างเกมที่มีเนื้อเรื่องเป็นของคุณเองนั่นแหละครับ ในแต่ละครั้งที่คุณเล่นเกมคุณอาจจะคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย และนี่ถือเป็นจุดแข็งและจุดที่ทำให้พวกเรารักเกมนี้ community นั่นเองครับ เราสามารถทำอะไรกับเรือคนอื่นที่เจอได้ หรือเขาก็สามารถทำอะไรกับเราก็ได้เช่นกัน บางทีคุณอาจจะเห็นใครก็ไม่รู้จอดเทียบท่าอยู่นิ่งๆ แล้ววิญญาณสายเลือดสกอตแลนด์มันพลุ่งพล่านโดยที่คุณไม่ใช่สายเลือดสกอตแลนด์จริงๆก็ตาม
Scotland forever! Scotland!
การบุกยิงเรือการปล้นสะดมทำได้ครับ หรือบางทีคุณอาจจะล่องเรืออยู่คนเดียว และถูกเรือใครก็ไม่รู้ที่ลำใหญ่ยิงกระหน่ำใส่จนต้องใช้ skill ลากหัวคมๆใส่กัปตันเพื่อเอาตัวรอดก็มี หรือกะลาสีบางท่านเขาแค่อยากจะทักทายคุณในการยิงลูกเรือด้วยปืนใหญ่มาแบบระยะประชิด แล้วก็เปิดไมค์สแปมมีมก็มีครับ
มันเก็บนางเงือกมันเก็บนางเงือก
ไอ้เหี้ยมีมไอ้สัส
เรียกได้ว่าเหตุการณ์ฮาเนี่ยเกิดขึ้นกับเกมนี้ได้แทบทุกครั้งที่เราเข้าไปเล่นเลยก็ว่าได้ กราฟิกของเกมสวยไหม อันนี้พูดยากครับ เพราะว่าเป็นการออกแบบด้วยกราฟิกแบบการ์ตูนทำให้ไม่กินสเปคและเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่สวยจริงๆมันคือน้ำครับ กราฟิกของน้ำในเกมมันสวยมากๆ โคตรดีบอกเลย รวมถึงเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆก็ทำออกมาดีเหมือนกัน ผมเห็นบางคนเล่นเกมนี้เพื่อเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้กับหูตัวเองก็มีครับ แบบเล่นเรือไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทำอะไรเสพบรรยากาศอย่างเดียวก็ได้ครับ ถ้าเขาโชคดีไม่เจอผมสแปมไมค์แบบเรื้อนๆเนาะ ฟังมาแล้วอาจจะดูว่าเกมมันดูสนุกไปทุกอย่างใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมนะ เกมนี้มันต้องเล่นกับเพื่อนจริงๆ ไม่งั้นมันจะอยู่ในรายการนี้ได้ไง การเล่นคนเดียวของเกมนี้ทำได้ครับ แต่บอกตรงๆเลยว่าค่อนข้างน่าเบื่อพอสมควร ยิ่งถ้าสมมติว่าคุณเล่นคนเดียวแล้วก็เรือคนอื่นมาปล้นเนี่ยอาจจะทำให้หัวร้อนเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นแบ่งปันความหัวร้อนให้กับเพื่อนๆครับ สนุกมันฮาแน่นอน เกม Sea of Thieves ปัจจุบันนี้เปิดให้บริการแล้วบน พี ซี ที่เล่นผ่านได้ทั้ง Steam หรือ พี ซี Game Pass ของทาง Xbox สมัครสมาชิกและจ่ายในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาท ยังสามารถเล่นเกมอื่นๆได้อีกเป็นกว่าร้อยเกม ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่คุ้มจริงๆ หรือใครที่มีเครื่องคอนโซลอย่าง Xbox One หรือ Xbox Series เอ็กซ์ เอส ก็เล่นได้เช่นกัน แถมเล่นร่วมกันได้แบบ cross platform ได้อีกด้วย ที่พวกเราเล่นกันก็จะมีตากล้องคนตัด คือหมายถึงตากล้องที่เป็นคนตัดนะครับ เขาเล่นผ่าน Xbox Series X มาจอยกับพวกเราได้แบบปกติเลย แถมรองรับเมาส์และคีย์บอร์ดเหมือนเล่นบนคอมได้อีกด้วย สุดท้ายนี้ใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเกม Sea of Thieves หรืออยากจะบอกเล่าความน่าเล่นของเกมนี้ให้กับเพื่อนๆและพวกเราฟัง ก็เชิญได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ
ทำองศาดี
คนลีไม่ทำภายในของ Under the Sea
ๆ เลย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 